สวัสดีครับ FC สุขุสุขนนะครับมื้อนี้พามาเบิง แห่ต้นเทียนอุบลนะครับ มื้อนี้ ตรงกับวันที่10นะครับ มาเบิงขบวนแห่นะครับ สวยงามนะครับ เบิงนะครับ เขาจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ของปี68นะครับ เข้าพรรษาปีนี้นะครับ เบิงครับ ริ้วขบวนอัญเชิญพานพุ่มนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ตอนนี้ก็ ต้นเทียนก็เริ่มขบวนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่รู้นะเพราะเราก็ไม่เห็นว่ามันมีขาย ฝาก Messenger เขาไปถามไงให้อาร์ตตอนนั้นนะแต่ว่าไม่ได้บอกอาร์ตไง ได้ก็จะให้ Messenger เราว่ามันเถอะแต่ว่าแบบไม่ได้ก็ไม่ได้บอก
มื้อนี้ก็มีการถ่ายทอดสดนะครับ หลายๆช่องทางนะครับบ่ว่าแต่ Facebook นะครับ YouTube นะครับ
ทำอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นวิธีการจัดการ
ก็มาถ่ายนะครับ แล้วสิมี ขบวน แห่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ ช่วง ยามแลงนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ตอน6 โมงแลงนะครับ ตอนนี้คือ ภาคกลางวันนะครับ เบิ่งครับ มีมากมายนะครับ
เหตุผลแท้จริงอันนี้ Messenger เขามาเล่า
หลายนะครับ ที่เขาชมงานนะครับ
ที่เขาอาจจะสื่อสารมาอะไรยังไงเราก็ไม่รู้ไง
ภาคกลางคืนนะครับสิมีการเล่นแสงสีเสียงนะครับ อันตรการตานะครับ ใส่ระบบไฟให้ ต้นเทียน แล้วก็มีซุ้มหลายๆซุ้มนะครับ ของ อุบลนะครับ ที่จัดขึ้นนะครับ บ่ว่าสิด้านทุ่งศรีเมืองเองนะครับ ตอนนี้คือ แห่ในถนนนะครับ ขบวนนี้เป็นของอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ เป็นขบวน อัญเชิญเทียนพรรษานะครับ มีพานพุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ มี นางถือป้ายนะครับ เดี๋ยวก็มีนางรำอยู่ข้างหลังนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ
อีกสักเจ้าหนึ่งแล้วไปเถอะ
เริ่มเคลื่อนขบวนนะครับ ตอนนี้ เคลื่อนขบวนสิเข้าไป ยังทุ่งศรีเมืองนะครับ นี่คือขบวนของอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ นี่นะครับ
ลายไทยที่ใช้ในการจัดทำเทียนพรรษานะครับ ก็เป็นลายกระดก3ตัวนะฮะลายบัวรวน ลายใบบัวเทศ ลายกาบบัวน้อย ลายกาบบัวพลองเสา ลายพุทธบิน ลายบัวก้านหก ลายเรือใบเทศ
มีสีเทียนดูธรรมชาติดี
ลายประจำ
ไม่ได้แบบเข้มๆแบบ
ลายประจำงานก้ามปู ลายพวง
ประกวดต้นเทียนนำนะครับ แล้วก็ประกวดนางรำนะครับ นี่ การนำเทียนนะครับ มีแบบ ใหญ่นะครับ และแบบกลาง แล้วก็แบบเล็กนะครับ ประกวดนะครับต้นเทียนนะครับพรรษาปี68ของจังหวัดอุบลราชธานี <laughs>
กระโดด
ดีอ่ะ ไม่เละมากแล้วสีมันก็แบบไม่แข็ง มีอันที่แบบใหญ่กว่านี้นะ
เบิ่งความอลังการของต้นเทียนนะครับ อุ้ยยิ่งใหญ่อลังการนะครับรายละเอียดนะครับ ลายไทยนะครับสวยงามนะครับ ถ่ายขนาดว่าถ่ายไกลๆนะครับ พยายามสิซูมนะครับแต่แบบมันก็คือว่าแหละครับซูมยากหน่อยจักหน่อยนึงนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยว มาใกล้ๆนะครับจะเห็นความ อลังการนะครับ ยูทูบเบอร์ก็เยอะนะครับ หลายนะครับ มาร่วมกันอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่นะครับ คือต้นเทียนของอำเภอม่วง30มีนำเข้าประกวดนะครับ เทียนต้นนี้เป็นของวัดกลางนะครับ ในจังหวัดอุบลนะครับ ขบวนนี้เป็นของอำเภอน้ำขุ่นนะครับ ขบวน แห่ต้นเทียนนะครับ นี่คือต้นเทียนของอำเภอน้ำขุ่นนะครับ กำลังเคลื่อนมาทางด้านหลังนี่นะครับ นี่นะครับของอำเภอน้ำขุ่นนะครับ นี่คือขบวนฟ้อนรำของโรงเรียน ปทุมวิทยานะครับ นี่นะครับ โรงเรียนปทุม พิทยาคมนะครับ ขบวนฟ้อนรำนะครับ
ขบวนแรกก็คือจะเป็นโรงเรียนอนุบาล จะได้กลับไปก่อน ไม่ได้เพราะโรงเรียนอนุบาลมันเหลือถึงม.6 เลย ก็ควรจะให้น้องรีบกลับบ้าน ขอโทษนะครับ ที่เขาหยุดรำกันนี่คือก็หยุดรำแค่จุดตรงนี้จุดเดียวเลยใช่ไหมครับ หรือว่าเขาก็รำไปจุดอื่นด้วยครับ อ๋อ
ลำใหญ่จุดเดียว
กรรมการ อ๋อ
อ๋อแล้วเขาก็ตัดสินเทียนอะไรตอนไหนอะคะ
เขาเลือกสุดท้าย
วันสุดท้ายพรุ่งนี้ตัดสินเทียน
อย่างประกวดไอ้ขบวนนี้มันมีให้รางวัลกันด้วยไหมครับ
ที่ลำเนี่ย
ที่รำกันมาตั้งเป็นร้อยๆคนเนี่ย
อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ คือว่าผู้คนมากมายนะครับ มาชมการแห่เทียนนะครับ มาชมการฟ้อนรำนะครับ ของนางรำแต่ละคณะนะครับ ร้อนแรงนะครับ แม้แต่โทรศัพท์ยังร้อนนะครับ ตอนนี้ ก็ถ่ายไปให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าโทรศัพท์ มันร้อนแรงๆผมอาจจะ หยุดการบันทึกภาพนะครับ เพราะว่า ย้านอุบัติเหตุนะครับ อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ เหงื่อไหลไคลย้อยนะครับ ตอนนี้ก็รับชมไปก่อนนะครับ ครับคลิปนี้ผมเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ร้อนแรงนะครับ สวัสดีครับ